แต่ตอนนี้น่าจะ เคลียร์กว่าตอนผมขึ้น เนี่ยตอนนี้น่าจะโอเค
สามเมตร
โอ้ย
อ้าวผักสองมาแล้ว
ผักสองผักสองมารับไหมผัก
สองมาแล้ว
โอ้เรื่องอย่างมามัน
อย่ามัน
อ๋อ
ผมก็ขึ้นตั้งนานแล้วผมรอพี่หมูลงมา
รอรอรอนั่น
จะถามว่าสถานการณ์เป็นไงบ้าง
มองเห็นยอดอยู่แค่นี้เองฮะ
เยี่ยมเยี่ยมต้องไปแล้ว
ทางลื่นอยู่นะฝนตกด้วย
อย่างน้อยต้องมีสามรอบสี่รอบอ่ะ
อืม
สไลด์เป็นสิบอะพี่
ฮะ
สไลด์ลงมาเลยอะสไลด์ลงมาเลยอะ
สไลด์มาเลยนะ
มาเลย
สิบเมตรอะ
กูจะกูจะปวดขาเลยอ่ะ
ตามพี่อุ๋ยมาเร็ว
ไป เดี๋ยวลุยกันต่อ
ไป
จัดไป
จัดไป
รองเท้าแม่งลื่นด้วยนี้มาเลย
รอจังหวะพี่เดี๋ยวมันเปิดบ้างปิดบ้าง
ครับ
เพลินๆก็มองอย่างล่างแล้วหมอกจริงขอบคุณครับหมอกคุณยอดอยู่
อ๋อเราต้องเดินต่อนี่ไม่เห็นแล้ว
รถไม่ไปรับ รถไม่รับมันก็กลับ
ไม่เป็นไร
กลับใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ ผมก็เดินออกทางซ้ายก็ได้
เตรียมตัวเลยกางเกงตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวโดนแน่นอนลื่นมาก
ได้พี่
ห้าครั้ง
กะลุกะเอามาลุยอยู่แล้วพี่
จำเบ้าห้าครั้ง
ถ่ายถ่ายอะไร
Before and after เดี๋ยวลดแน่นอน
ไป
ไปไป
ลุยกันต่อพี่น้อง
อ้าวผู้หญิงไม่ไปกันนะ
ผู้หญิงไม่ไป เห็นเขาบอกว่าลื่นห้าครั้งนะพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะทำ
พี่ออสจะเอากี่ครั้งครับ
เฮ้ยนี่ระดับออสออสท่องทั่วไทยนะพี่น้อง
เดี๋ยวผม
นะ
เดี๋ยวจะคอยดูนะจะไม่ให้พลาด
ไม่ต่ำกว่าสามสิบดอยแล้ว
ผมก็คงประมาณสิบครั้ง
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันใครจะมากกว่ากัน
โอเคผมผมว่าผมจะเยอะสุด เพราะส่วนมากผมนี่ขาลื่นอยู่แล้ว อืม ใครที่ลงเนินอยู่หน้าผมทิ้งระยะไปไกลๆหน่อย <laughs> รองเท้าอันนี้มันลื่นด้วย อืมขาลงเนี่ย ใช่ เห็นไหมว่าสตั๊ดดงสตั๊ดดอยเนี่ยดีที่สุดตอนนี้ พี่ออสเดินตัวปิวอ่ะ
คนอื่นนี่เดินติดกันหนึ่ง
ดอกเยอะไปหน่อย
ครับเดินขึ้นยอดเขาเทวดานะฮะหลังจากกรุ๊ปที่เดินขึ้นตอนตีสี่ครึ่งนี่เขาลงมากันแล้วนะฮะ ช่วงแปดโมงเช้าเราก็กำลังเดินเข้าไปที่สภาพทางนะฮะ เลยสำนักสงฆ์มานิดนึงทางก็ เป็นทางออฟโรดเลยแหละ พี่น้องเลือกเดินทางไปทางซ้ายทางขวานะฮะดินจะแน่นหน่อย จะลื่นกี่ครั้งนะ เขาบอกเขาลื่นกันมาห้าครั้งเจ็ดครั้งเลยนะฮะกลุ่มแรก เราก็คงจะไม่แพ้กันฮะสนุกสนานนะครับ ไปขำๆเปียกๆแฉะๆมันดี อืม ดินเกือบจะเป็นหนังหมูแล้วนะครับ ตอนนี้พื้นอย่างนี้นี่สตั๊ดดอยดีมากเลย รองเท้าอื่นก็พอได้ รองเท้าบูทก็โอเคอยู่นะเพราะดินมัน จับใต้เท้าละ